せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって思ってた。恐れてた。だけどあれなんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で塵も積もれば大和なでしこ。
เฮ้ยโอ้โหไม่ถามงี้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะ อยากเถียงนะแต่ ครับตาแรกครับ จะได้ตึงๆไงนายโอ้โหเอาตัวช่ำมาแล้วจะไปตึงอะไรเล่า เฮ้ยแก๊กเว้ยเอ้า โอ้ไอ้นี่ ผมป่าตาแรกนะเฮ้ย แม่งทำกันได้ลงคอ เอาเอายังไม่ไปยังไม่ไปย่อมย่อมมองมองย่อมย่อมมองมอง อะดิมาดิเอาบังมิดนะบังมิดนะ เอาดึงเอาบัฟไม่มาคนมาเอา แล้วมึงจะออกไงอ่ะเอาชิบหายแล้วแก๊กหลุดทรงนะแก๊กหลุดทรง first blood ไปดีโอ้คุ้มไหมเนี่ยกับ buff เนี่ย อย่ามาแหย่มกับป่าตาแรกพี่น้อง เฮ้ยแล้วไอ้ skill สองนี่ผีเสื้อมันจะบินไปทางไหนกันแน่วะเนี่ยอย่างงงเลย เนี่ยรอดู step นะรอดูปึ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บเออหือ ไงเป็นไงมองไม่ทันดิ กูยังไม่รู้เลยว่ากูทำอะไรเมื่อกี้ดูนะดูนะอีกทีอีกทีปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ อย่างเก่งอ่ะ เอ้ยมีคนจะตาย ไอลิโอ้โหบินสูงกว่าผีเสื้ออีกแล้วดึงมาทำไมเนี่ยรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนมากเหรอ รักมากก็ไปแทนเพื่อนนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู step นะดูปั๊บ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 กลับปั๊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 บ skill สองปั๊บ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  ดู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 ปั๊บปั๊บ อือหือ คนอะไรเก่งกับมังกร เฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนั้นเพื่อนต้องการเราครับคุณผู้ชม คลิปก่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยปลาไหลจะตาย เงียบไว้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  เงียบไว้อย่าให้ใครได้ยินอย่าให้ใครได้ยิน เขาเรียกว่าฆ่าอำพรางเป็นไงดูโหดไว้ไหม ไม่โหดไปมั้ง ตาลบนนัวกันเลยตอนเนี้ย ต้องให้ช่วยไหมเนี่ย โอ้โหดูเลือดซิลดิ เหลือไว้ทำไมวะน่ะ ออกอะไรอ่ะ ธนูฟาร์มแหละ เอาซิลตายไปคิวกันตรงไหนวะน่ะ ได้ไงวะเนี่ย ตายแล้วขอคลิปนะ ขอคลิปนะจ๊ะ โอเค แท็กเวฟแป๊บ ปับปับปับ ปับปับ ตังทั้งนั้น
Queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ต้องรวยไว้ก่อนตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆนั่นไงกูว่าแล้ว โถ่เอ้ย
The forest has everything you will ever need.
มาลูกมา เอาโดนเวทนะด้านบนอะโดนเวทนะกลับไปดิแก๊กกลับไปดิกลับไปดิเอาตายนะแก๊กเอาเอาเพื่อนตายแล้วแก๊กเอ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยคุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ย ดี สวย แท็กคีปยาวไป ปั๊บปั๊บ เฮ้ยเหลือโจ๊กเกอร์คนเดียวปะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เลิกลุมสกรรมยำเท้าดิ มาแล้วครับปั๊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 บแตกไปดิโอ้โหไม่ได้คิวด้วย เอาเอาไปตีอะไรตัวนู้นล่ะลูกเอาตัวนี้สิ
Everything
เออมาตีตัวนี้ลูก โหยุ่งอะไรกับตัวนั้นล่ะ เอาเอาเอา ไอ้ไหล มาทำไมเนี่ยไอ้ไหล เฮ้ย ทีมเรายังไม่ได้มังกรสักตัวเลยนี่หว่า ต้องทำหน้าที่แล้ว ปับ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 กลับมาปับไม่โดนไม่โดนตูดูกลับไปเสื้อปับปับปับ ผิว กับมังกรอะไรนี่เก่งเหลือเกิน ธนูฟาร์มมาละ เฮ้ยใครโดนดึงอ่ะ โอ้โหดึงโดนแทงโชคดีไป เอาเอาเล้าเรือเล้าเรือ อยากบวกไปละปับปับปับ เอ้ย มาดิปับปับปับ ปับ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 แตกไปดีแตกไปดีเฮ้ยไม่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  ซิลอย่ายุ่งกับกูเออสวย โอ้จังหวะเจอหน้าซิลกูนึกว่ากูหายแล้วเมื่อกี้ รอดไปได้
The forest has
อ้าวแดงกูหายไปไหนวะน่ะ
will ever need.
โอ้โหไอ้นี่ มาขโมยตอนไหนเนี่ย เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ทั้งแดงทั้งบูเลยกูเนี่ย อย่างนี้ต้องบวกแล้ว ต้องบวกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกูหามุมเข้าไม่ได้ เอาแตกไปดิ ขอแดงได้ปะขอแดงได้ปะ โดนเวทว่ะ เออสวย เฮ้ย เล่นตายนะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บผักหนึ่ง สวย นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ดิ ยิงอยู่ ยิงอยู่ เอาแตกไปแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยเหลือโจ๊ก โจ๊ก โดนอติ มาดิจุกนะจุกนะ เฮ้ยฟ้ามันยังอยู่ปะ ต้องเอาคืนละ เอามีด้วยสวย ปั๊บปั๊บปั๊บ เร็วหน่อย อะไรอะไรอะไร แย่งคืนไม่ได้ไง แย่งคืนไม่ได้ไง ทำเป็นห่วงไว้ได้ไอ้นี่ โอเคบัฟแดงรอบนี้ ไม่มีใครมาเวทแล้วนะ โอเค ชิวอยู่ ชิวอยู่ ฟาร์มยับยับไปช่วงนี้ เฮ้ยด้านล่างน่าเล่นว่ะ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม มาแล้วจ้ะปั๊บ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 เอ้า กูทำอะไรวะนะ โอ้โหงงเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแล้วกลางโดน เฮ้ยมีใครเดินมาปะเนี่ย เอามีจริงวะแต่ตัวนี้ไม่เล่นวะตัวนี้ไม่เล่น อะไรปะเนี่ย โอ้โหเยอะนะเยอะนะ เยอะเล่นปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นไหนผีเสื้อวะเนี่ย จะเอา โอ้โหกลับมาที่เดิม ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่โอ้โหยิงจนมันไปแล้วเนี่ยโอ้โหมั่วจัด ได้ป้อมนะ โอ้ย อือ เอ้ยดึงใครไปวะนะ โอ้โหตายเลยเอ้ยกูยิงอยู่ยิงอยู่เอ้ย ไม่เป็นไรยังพิวอยู่ยังพิวพิวอีกพิวอีกยิงอีกยิงอีก มาดิ โอ้โหไปหวันเลย ดีมีคนเกิด เฮ้ยคิวกอดอยู่ในป่าปะ เปิดให้หน่อยเปิดป่าให้หน่อย เออมีไอ้นี่ดีวะไม่ต้องละ อยู่ไหมนี่อยู่ไหมเนี่ย เอามีเว้ย อือหือเพื่อนกูแตกแล้ว เอ้ยผิวอยู่ปับปับปับแตกไปดีแตกไปดีฆ่าเพื่อนกูเหรอ ห้าวเกิน บัฟแดงกูยังอยู่ไหมนะ โอเคยังอยู่ คุณนึกว่าไปกับไอ้ไหลอีกละ แค่นี้มันชอบหลอยดีนักบัฟแดงกูเนี่ย เงียบจังวะ มันหายไปไหนหมด เฮ้ยพวกมึงอยู่กันตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้โหมุมยิงไม่มีเลยวะ โอ้โหลอยไปอีกหนึ่งที เฮ้ยแตกแล้วเนี่ย โอเคหนึ่งตัว โอ้โหไอริรอดไปได้ เฮ้ยบัฟขอได้ไหมเนี่ย โหไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยมีหน้าเอาแล้วว่ะ มาดิ โอ้โหเฮ้ยช่วยหน่อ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 ย โอ้โหกูแตก ไม่น่าเล่นเยอะเลยว่ะ ไอไหลคิวกูด้วย เอ้ยฟอร์เรนดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย โอ้โหรอดไหมน่ะ โอเคโชคดีไป เฮ้ยจะปิดไอริเหรอเพื่อน เอาแล้วกูค้างอะไรวะเนี่ย โอ้โหมือเผลอไปโดน ไม่ได้หรอเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยซิลตายได้คองวะเนี่ย โอ้โหกลับผีเสื้อไม่ทัน พอก่อนไม่ต้องเอาแล้วเพื่อนเย็นไว้เย็นไว้
The forest has everything.
เอ้ยไอไหลแตกไปดิโอ้โห อย่างนี้ได้ป้อมกลางนะเนี่ย แตกชัวร์ สวย เฮ้ยแล้วนี่จะเล่นต่อจริงเหรอ เอาคองดีกว่ามั้ง
So the seeds
ถอยก่อนเพื่อน
joy.
เอาคองเอาคอง ใครแทงไว้เนี่ย เปิดเลยแล้วกัน ปับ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  อือหือพันสี่พันสาม โอ้โหพันสี่พันสี่ พันสาม แรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอเค สวยได้ของละ เดี๋ยวรอแบบขึ้นบ้านม้วนเดียวจบเลย ไม่ใช่จบอย่างนั้นสิเฮ้ย โอ้โหฟอร์เรนจบชีวิตเฉย ปล่อยนี่แล้วกัน เฮ้ยมีหน้าตรงนั้นใจเย็นนะ ขอบัฟฟ้าก่อน
And harvest.
โอ้โหพันหก พันหก เริ่มแรงขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะนะเฮ้ยซิลเพื่อน สวยแตก ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ ยังผิวอยู่ ยังผิวอยู่ยิงอยู่ แตกไปดิ มาดิ แตกไป ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย อยู่ไหนอยู่ไหนแตกไปดีแตกไปดี เอ้ยควาดคิวว่ะ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย เอ้ย mega kill สวย How to กดมั่วยังไงให้ได้ mega kill ได้มาได้ยังไงวะเนี่ย โอเค จบละ มันคงไม่มีใครเกิดทันแล้วล่ะ สวยงาม แตกไปดี โอ้โห อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงพูดที่แบบลมเข้าไปบ้างก็ ก็ขออภัยแล้วกันนะครับ โอเค จบ